สวัสดีครับผมกับผม newzkung กับการรีวิวเกม Scribblenauts Unlimited part ที่ห้านะครับ เราไปต่อกันเลยดีกว่าอย่างเร็ว เอาเร็วแล้วทำเวลากันหน่อยนึง แต่ตรงนี้ดาวหมดแล้ว เปลี่ยนที่ดีไหมวะ แต่เดี๋ยวดูอีกหน่อยนึงแล้วกัน This pizza will be cold by the time I delivery on food ต้อง ถ้าเกิดส่งพิซซ่าอย่างนี้มันจะช้า เราต้องหาอะไรไปถึงจะ ต้องต้องหาอะไรขับถึงจะจะไปทัน โอเค ฟ้า giant green เอาเอาและคุณไป ไลเบลได้อย่าลืม ไลเอเบลโอเค มาขี่ซะได้ได้ทัน กูบอกมึงขี่ไม่ได้ให้
อ่า
อ่าฮะเห็นไหมขี่เร็วขึ้นไหมเร็วขึ้นเห็นไหม Fast Delivery เยี่ยม โอเค นี่นี่ที่ไหนเนี่ยฮัลโหลในต้องการจะ Try my new magical movie treat หืม Magical movie treat เวทมนต์ใหม่ อะไรวะ Fairy Godmother นางฟ้าเนี่ย ลองทดลองเวทมนต์ใหม่ของฉันเหรอนะมนต์ที่อะไรมนต์สีคำสร้อยเนี่ยนะ มนต์อะไรของมึงวะเนี่ยเอ่อให้กูทำอะไรอะพา New Magical Treat Bomb ปะ อ่ะ เอาบอมไป ไม่รู้ว่ามึงพูดถึงเรื่องอะไร อ๋อ ผลไม้ลอยได้เหรอ อ่ะ แดกแม่งเลย อ่ะ แดกก็แดกเดี๋ยวนะ กดมัวละ แดกแม่ง อะไรหน้าต่างแม่ What the เย็ดแค่ you are what you eat คุณเป็นสิ่งที่คุณกินเย็ดเด้อความหมายเป็นงี้เหรอจ๊ะนี่ได้ I wish someone would give me something romantic like in the movie คิดว่ามันควรจะทำอะไรโรแมนติกเหมือนในในหนังอะ อ่า My ทรี ดี card make anyone on the screen look ทรี ดี แล้วทำไมหน้าจอไม่มีอะไรวะ อยากได้อะไร เหมือนในหนังอะ เทพบุตร เทพบุตรภาษาอังกฤษว่าอะไร สักครู่นะครับ มันมีป่าวะ ไอ้ตายอ่ะเดี๋ยว แล้วดิกนี้มันก็ไม่เหมือนในพิมพ์ในใน ในคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เลยตัวอักษรกูหาไม่เจอเลย เทพบุตร God Mail Mail God เวรกรรมเพื่อ Mail God อ่ะเทพบุตรมาแล้ว เออ เอาเฮ้ย เฮ้ยไป สู้กับพระเจ้า จะต้องการอะไรเนี่ย ทรี ดี card make แล้วจอ เดี๋ยวนะ มันต้องการอะไรวะ My ทรี ดี card make anyone on the screen look ทรี ดี ทรี ดี ทำไมพิมพ์ไม่ได้วะอ๋อก็ลืมไปไม่ต้องไม่ต้องกด เฮ้ยทำไมพิมพ์ไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวนะทำไมพิมพ์ไม่ได้วะ อ๋อพิมพ์มาพิมพ์ตัวเลขไม่ได้ เอ่อ three dimension raccoon dimension ไม่มี dimension taken โอ้โอ้ raccoon ไกลสองมิติน่ารักไหม nine ทรี ดี raccoon สองมิติเว้ยสามมิติเว้ยแล้วงี้ อ่า อ่ากันนะจอเลยเดียวพระเอกไหม พระเอก ฮีโร่ ใช่แล้ววะ ฮีโร่ ฮีโร่มีฟูดเลย เอาฮีโร่ไป เอาไปดิ อ่าฮีโร่ถือช่อดอกไม้ขนาดใหญ่ Giant cute bouquet อ่ะ ถือไป ไอ้มงกุฎด้วยโอ้ I heart I heart Scribblenauts หัวใจของ Scribblenauts โอเคมีลงไปเลย เยี่ยมเหลืออะไรวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหน โรงเรียนโอเคอ่า มือนึงอยู่ หยิบมาแม่งเลย ฮึบ ไม่ถึงอีก ฮึบหยิบมาโอเคนี่อะไร เข้าไปได้ด้วย อิงเวลไฮโรงเรียนอิงเวลโอเคเข้าไปเลยดีกว่า map ใหม่ปะเนี่ยอู้ what the welcome to Ingwell High ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียน Ingwell แล้วทำไมมันดูเก่าๆจัง ฮัลโหลโรงอาหาร Ingwell สนามบาส Ingwell อ่าเมื่อกี้เราช่วยคนเข้า Ingwell คนหนึ่งที่ไอไอดริสมา ล็อกเกอร์ Ingwell โต๊ะโรงเรียน Ingwell ห้องเรียน Ingwell ลูกโลก Ingwell และคุณ Ingwell แล้ว ในต้องการอะไรจ๊ะ There really should be something to salute at the top of the this pole. Salute แปลว่าอะไรเอ่ยฉันต้องการบางอย่างที่จะ salute มานั่นเออ <laughs> salute คำนับ at the top of this pole เหมือนต้องการรูปปั้นปะอ๋อเสาธงโอเค Thailand flag Thailand ไม่มี เออทำไมประเทศไทยไม่มีวะ Thailand flag ได้ธงนี้ทุกทีเลยไม่เข้าใจเลย เออไม่เปลี่ยนสีสีนี้วะ โอเคยังโอเคนะ ไปละ Flagpole salute คำนับธง I want to make everyone laugh ฉันต้องการให้ทุกคนหัวเราะฉัน อ่ากางเกงหลุด กางเกงกางเกงนะนะ กางเกงคือ short ปะเดี๋ยวนะ กางเกง อือจะไม่รู้กางเกงภาษาอังกฤษว่าอะไร รู้แล้วแต่ลืมไป กางเกง short แหละ trouser pants unpants Naked ง่ายๆก็ naked เลย อ่ะ ตลกยังจ๊ะ ทำไม naked เป็นงี้วะ ไอ้วันลาช attack สองอันเลยอะไรของมึงเนี่ย funny naked funny เอ๊ะ คือเปอร์อ๋อเฮียกลายเป็นตัวตลกอย่างนั้น class clown ตัวตลกประจำห้อง ตลกต้องต้อง naked ด้วย อ้าวเฮียไม่เข้าช่างแม่ง กูซื้อปืนอยู่อย่าขยับนะมึง I want to meet someone in the middle of their career แต่จะเห็นบางคนที่อยู่ กึ่งกลางของการทำงานเหรอ ฮะ อ่า principal ปะ เข้าใจถูกไหมเนี่ย คุณต้องการ principal อ่ะต้องเห็นยังเห็นแล้วฮะ พอใจยัง พอใจโอ้ได้ตังค์ด้วยเย็นตัว เขาเรียกเดทวันวันออกวันเงินเดือนออกโอ้ผ่านเฉยอ่ะนั่นนต้องการอะไรสแกบูรี่อะไรวะเนี่ยมึงเป็นใครทำไมดูหน้าเออเออจัง Poindexter what the แล้วดีๆหน่อยอะ อะไรวะเนี่ยมีมีกล้องนี่นะ อ่า Poindexter อ่ะเอาเสกดีๆให้ ให้ไปคู่กันเลยดีดี เอาไปไม่มีเอาดีคีก็ได้ อ่ะดีคี ดีคีอ่ะอ่ะโดนโดนไอ้นี่แดกแล้ว แล้วก็ลืมแดกไปเลยโอเคช่างมันนี่อะไร Hello Experiment in Math Science ทดลองแบบบ้าคลั่งครับท่านผู้ชม โอเค save ไม่ใช่ save Experiment Experiment in Math Science เข้าคลาสบ้าวิทยาศาสตร์กันดีกว่าฮูฮู อ่ะฮะมาเลย What the is it annual school Science Fair help the student win ต้องหาทดลองเหมือนสร้างสิ่ง วิทยาศาสตร์อะพวกอะไรเกี่ยววิทยาศาสตร์ให้ชนะเลิศโอเค ต้องการอะไรเนี่ย Give me a solution for the paramecium paramecium เหรอ paramecium อ่า สิ่งที่เป็น paramecium ได้อ่ะกระดูกมั้ง อ่า อ่าไดโนเสาร์ bone โอ้โหมาเต็มอ่ะเอาไปเลยโอ้ไม่ได้บอกมึงกี่ อ่ะส่วนผสมโอ้แดกแม่ง พารามิเซียม พารามิเซียมเหรอ อ่าอะไรดีวะ salt ใส่เกลือนิดนึง ไม่ได้อะเอาไปดิ เกลือเลยด้วย เกลือ อะไรนะสร้าง Powerpuff Girl ใส่เลยวะเกลือ อะไรกุ๊ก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 เกลือช่างแม่งเออน้ำตาล sugar น้ำตาลนะ Now it needs some heat to help it grow ความร้อนเหรอ ก่อฟองไฟให้มัน ร้อนพอยัง <laughs> ร้อนพอใช่ไหม It start to grow next I should give it something a creature body would need creature body What the อ๋อ อ้าวกูได้เฉยเลยเฮ้ยอะไรวะอ๋อกูเอาไดโนเสาร์เป็น creature body อยู่แล้ว <laughs> Now it really start to grow next I should help integrate it into sociality มันเริ่มเติบโตแล้วต้องต้องหาอะไรที่ทำให้มัน ดูเป็นเข้าสังคมได้นะมันดูดีๆหน่อย Lastly I should give it a name. Place letter on the canvas then flip the switch. ฮะ Place letter on the canvas then flip switch ใส่ชื่อให้มันอ๋อ letter นี่คืออะไรนี่คือเกลือเหรอ นะกูงงอ่ะ นี่เอเลียน เอ่อฟิล ฮะ แล้ว canvas คืออันไหนวะ อันนี้เปล่าวะ apply ยังไงวะ งงจัง ตั้งชื่อให้มันเหรอ เอ่อในชื่ออะไรเอ่ย ดิวโด ไดซี่ คืองงไว้ตรงไหนคือ ตรงไหนของมึงคือ canvas ในคลิปสวิตวะ canvas เอ่อ สักครู่นะเดินเดินไปก่อนแล้วกัน ผ้าใบ อ่ะกูต้องใส่ผ้าใบมาก่อนนะ อืมมิสเตอร์ทูกี้แล้วสวิตช์มันอยู่ไหนวะ แล้วกูจะตั้งชื่อมันตรงไหนวะมันก็มันก็ใจอะ empty อ๋อนี่ไง ปะ นี่คืออะไรวะ binder เอ่อ ตั้งชื่อให้มันเหรอ เข้าใจถูกวะอ่ะมันชื่อ raccoon ไป ไม่ได้ เรนโบว์ พอใจยัง ไม่เข้าใจเนี่ยมึงมึงทำอะไรเนี่ย ไปบอกดีดิ อีปเกเจอร์เนมว่ากูจะใส่เนมไหนนะมันสวิตช์มันอยู่ไหนวะ อ่า คันวัดที่ไหนวะ เฮ้ยงงว่ะ อยากตั้งชื่อมันจะตั้งยังไงวะ เนม raccoon raccoon dog ไปเลยมึง เนเก็ต โอ้โหตัวเหี้ยอะไรเนี่ย บานเดอะเลเตอร์เจเดนฟิป อ๋อ Z นะ แล้วสวิตช์มันอยู่ไหนวะ
อ่า
ไอ้เหี้ยสวิตช์ตรงไหนคือสวิตช์วะ ไอ้กูไม่เข้าใจจริงๆว่าสวิตช์อยู่ไหนอะ เออ งง flip the switch ไอ้สายกูหาสวิตช์ไม่เจอ ซิก ทีน โอ้มั่วมากเลยเปิดทีนสลิกพิกไอ้สีนี่เลย อ่ะเอาเจก็ได้นะ อ่ะสวิตช์มึงอยู่ไหนเนี่ย สวิตช์มึงอยู่ไหน สวิตช์อยู่ไหนวะกูเสกมันก็ได้ปะ พิมพ์ผิดอีก อ่ะ มา แม่งสวิตช์ไม่มีให้กูเสกมาเองก็ได้ปะ interact อ่ะ ไหนวะ พิบเหี้ยอะไรเนี่ยเออ โอเคคุณเข้าใจแล้วเมื่อกี้มันติดบั๊ก ไอ้เหี้ย ทำไมลูกกลาง กูระเบื่อจริง แม่ง บั๊กก็ไม่บอกกูนะเสียเวลาตั้งนาน ให้ตายอ่ะ เฮ้อ เออ rztv นี่ชื่อมึงโอเคไหมโอเคก็สับสวิตไปเลย สับสวิตแล้วอย่าลืม subscribe กันด้วยครับ Subscriber rztv โอเค guys ผ่านแล้วใช่ไหม ผ่านแล้วใช่ไหมถ้วยรางวัลเอาถ้วยรางวัลมาเอาไม่เอาเอาดาวมา เสียราชาติกว่าเพื่อได้ดาวดวงเดียว Get the star โอเคผ่านแล้วทีโว้ย เสียเวลาเหลือเกินเนี่ย อยู่นี้ไม่สิบนาทีเลยจะบ้าตาย Experiment in Science Math เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่บ้าคลั่งจริงๆเลยผ่านแล้วกูจะก็ดูลิลลี่เลยดีกว่าแล้วกัน ลี่จ๋า unlock อะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ unlock อะไรวะ ตั้งแต่เมืองน้ำแข็งยังไม่อัดไม่ unlock เลยอะ <laughs> เอาดาวไป ดาวไม่ช่วยให้ขามึง หายแข็งเลยมันจะทำให้ขามึงแข็งขึ้น เออ อะไรเนี่ย เด็กชักว่าวเหรอ
Blah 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 blah.
ในป่ามีคนชักว่าวเต็มไปเลยเต็มหมดเลย ไปชักว่าวกันดีกว่าเนอะเลยไงนี่ฮืออะไรเหรอลมแรง วิว ไปชักว่าวกันเถอะ อ๋อชักว่าวโอเคไปด้วยดีกว่า อืมอ๋อโอ้หนักกว่าเดิมอีก อดมึงไม่ได้ทำ <laughs> อะไรสักอย่างเลยนะ เออ อิงเวลไฮไม่เสร็จเลย อ๋อจะจบไปนาที เหลืออะไรวะโอ้ ทำไมทุกทีน้องของน้องหายเลยไม่เข้าใจอะ แวดอะไรเหรอเดี๋ยวกดผิดใช่ไหมเนี่ย ผิดจริงด้วย โอเค ครบยังวะ ใช่ไหม อ๋อกูลืม กูลืมใส่ raccoon โอเคครบละ ลาย ไป เร็วๆเลยเร็วๆเลยอีห่านี่เสียเวลากูมากเลย เอ่อใครเนี่ย principal กูเสกมาเอง เร็ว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 โอ้สนามบาสมึงติดเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยทำเวลาอย่างเนี้ยมีกระเป๋าเหี้ยให้วางในหมดเลยเนี่ยอีบ้าเนี่ยทำอะไรกูจะบ้าตายแล้วมึงก็ไม่ได้พอยเด็กเตอร์บ้าเลยร้องไห้ทำไมมีใครตายท่าไหนเนี่ย Protect me from the dodgeball เสกเสื้อเกราะมาแม่งเลยสัสเสื้อเกราะภาษาอังกฤษว่าอะไรวะโอ้เดี๋ยวนะเสื้อเกราะ armor ฮะ Black Coat โอเคใส่ไปกันกันดอทบอลมันได้ทุกอย่างอย่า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 ตีกูอย่าตีกูอย่าอย่าโอเคผ่านแล้วใช่ไหมผ่านแล้วเหอะบอยป้าจ๋าเราต้องการอะไรจ้า dodgeball proving โอเค place something in my pot to serve the student for lunch เอาอะไรบางอย่างเพื่อเสิร์ฟให้เด็กเอ่อ octopus อ่ะแดกปลาหมึกกันดีจ้าเปิดฝาเด้เปิดฝากันได้ไหมเอาเพื่อนกันเอาเพ่นจ้ะเอาเพ่นสิจ้ะแล้วกูจะใส่เข้าไปยังไงเนี่ยโอ้จะบ้าตายปลาหมึกเสกบินได้ด้วยเอ่อเอาอะไรดีวะเนี่ยพอกง่ายๆอ่ะจะไม่จะไม่จบอ่ะใส่ไปโอเคปลาหมึกได้ไหมได้หมึกแหมแดกแม่ง กลายเป็นเบอร์เกอร์ซะงั้นทำเก่งจังอันนี้อะไรแม่งดูเก่าแต่แครดเดอร์ตี้มี โอ เอ็กซ์ ด้วยใครเล่น โอ เอ็กซ์ ตรงนี้เนี่ย This playground is lame. It needs to be more interesting. แม่ง colorful ไปใส่อย่างเดียวเดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวไม่ไม่มีคนดูโอเค Lunch is served. Mobile แม่งใส่ mobile เลย Mobile ใส่แอปต้องใส่ mobile หน่อยไม่ได้ มอเดลมอเดเลนโอ้มี อันนี้พุ่งใส่กูเลยอ่ะ clean พอใจยังพอใจยังมึงเรนโบว์พิมพ์ผิดอีกใส่ลุงกินน้ำสักอันหนึ่งอ่ะพอใจยังมึงต้องการอะไรเนี่ยเลมเอาเลมอนไหมอ่าเอาตัวตลกมาตัวหนึ่งมาทำให้คึกคืนหน่อยแน่เลิกพอใจยังอะไรวะพอใจแล้วใช่ไหมเนี่ยยิ้มอย่างเงี้ยพอใจยังวะพอใจยังพอใจยัง มึงเอาเพื่อนมาเล่นมันก็ได้เอาเพื่อนมาเล่นก็ได้นะ go อ่าเล่นกับมัน พอใจยังวะ มองเงี้ยอะไร เอ่อ โกลเด้นไปเลย อ่ะพอใจยังวะเนี่ยสีทองเนี่ย ไม่พอใจเหอะกูจะบ้าตายแล้วเนี่ย อ่ะ เอาทองสองอันเลย ทองแท้เลยเนี่ยเออ อีเลวพอใจดิดิดิเทไกเลมเลมคืออะไรวะเนี่ย มันถ่วยอ่ะ เอาทำให้ดีๆเนี่ย เลอะเทอะสีทองอะไรเนี่ย ให้กูทำอะไร อ่ะเอาซีซอไปด้วยอ่ะโกลเด้นซีซอ อ่ะทำเพิ่มอีกอันนึงไงอ่ะเอาไป มึงจะอะไรนักหนาเนี่ยกูไม่เข้าใจมึงเลยเสียเวลากูมากเลยเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจไหม เอาอะไร เอาอะไร ไอ้สัสโดนหลบ มันเลมอ่ะมึงกูเปลี่ยนเลมให้แล้วเนี่ยมึงจะโมโหทำไมเนี่ย ไปไกลไป อ๋อแต่ยังเนี่ยเล่นด้วยกันดิ อ่ะ เล่นด้วยกันมา ขึ้นไป ทีนี้ก็ขึ้นไปเออพอใจยัง โอ้ยต้องการอะไรเนี่ย โอ้ย playable ไหม ใส่ทุกอย่างเนี่ย playable ใส่ทำไมเนี่ยมันก็เล่นได้แล้ว playable อะ playful เดี๋ยวนะ อ่ะ playful เอาไป playful playful เล่นได้เล่นได้จากเคลื่อนที่ได้ไหม มันเท่มันมันขับเองได้ด้วยเนี่ย โอ้ยพอใจยังอ่ะกูเสก ให้มึงเลย เอาไปเล่นเลยฮะ อ๋อโอเคไหม โอเคแล้วยัง โอเคแล้วทีเออตามนี้ที่วัดไอ้เก้าอเพเก้าเออ อีดอก แม่งได้เก้าดาวได้ยังวะเก้าเลยวะ เหลืออะไรวะเนี่ยเหลือใครยังไม่ได้ เดี๋ยวจบ part นี้ทีวู้ฮู้ โอ้ย ปวดหัวเลยกู เอา อ่ะมึงเอาไปไหนก็ไป อีกคนอยู่ไหนใครการช่วยเหลืออีกคนนึงเนี่ย ไหนวะ หรือมันมันตายไปกับแถวนี้แล้ว กูฆ่าคน เทียเทียหนึ่งคนทุกทีเลยไงวะ อันนี้มันเร็วแล้วเหรอวะนี่โคตรช้าเลยสเตรท นี่เปล่า Place a critter for the class is มี ใส่ critter อ่ะค่อยๆวิ่งไป สิ่ง ใส่ภาพคนเหรอโอเค อ่ะจบไปดีโอ้ติดเฮียอะไรเนี่ย เอ่อกอด กอดไม่มีอ่ะจิ้มไป เหมือนไม่เข้าใจว่าให้กูทำอะไรเอ่อ เอ่อ principal picture เอาไป เอากลายเป็นลูกกลกันนะเฮ้ย เอาผ่านเฉย class pet นี่กูคิดถูกไหมเนี่ย อะไรวะนี่ไงสัตว์เลี้ยงที่กู principal picture เนี่ย ใช่หมดเลย level complete เออโรงเรียนบ้านเนี่ย ให้ตาย โอเค ช่างแม่ง จบ part นี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน see you next episode bye.